ได้กำจัด bandit ทุกตัวใน Old Haven เอามี Crimson Lance ด้วย มี bandit ด้วย อ๋อ แล้วตอนนี้เราใช้สัญญาณนั่นแหละเพื่อล่อ bandit มาที่กับดัก แต่โชคไม่ดีนัก ที่มัน distinction เหรอ ระหว่างคุณกับพวก bandit Shut them down อ๋อ ปิดกลุ่มควันแล้วก็กลับไปหาเฮเลนาเฮเลนา โอ้โห เยอะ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 มาก ดู quest สิ Old Haven มี1
First aid kit. You won't regret it.
ขาย สีอะไร นี่สีม่วงครับ sniper ยัง combat rifle ยัง ระเบิดซื้อแล้ว launcher ซื้อและยัง pistol revolver shotgun SMG ซื้อแล้ว pistol กับอันนี้ก่อนแล้วกันนะ pistol กับ combat rifle นะ Repeater pistol ปั๊บ โอเค นั่นไง จุดสีแดงมาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห เกาะเหล็ก มึงเกาะเหล็กเหรอ โอ้ยเหี้ยเวล29อ่ะ สู้ไม่ได้ครับ โหดมาก โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วไง อะไรอ่ะ เชี่ยมันจะมากไปแล้ว มันจะมากไปแล้วมันจะมากไปแล้ว ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ ยิงพื้นยิงพื้นยิงพื้นยิงยิงสัตว์สัตว์ โอเค โอ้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  รู้สึกว่าจรวดจะมีประโยชน์ <laughs> sniper โอ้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 เมตตาฉันด้วย เมตตาฉันด้วย ช่วยไม่ได้ เฮ้ย เอ้า ไอสัตว์ ตาย ตาย เกือบไม่ทัน เย้ยตุ๋ยได้
That must have hurt.
โอ้กระสุนมันชิ่งได้นะ อ้อโอ้ โอ้โหติดอีกฝากไว้ก่อนในเชี่ยเอ้ย นี่ไงไปเจองานหยาบเข้าแล้วครับ Double Anarchy ก็ ไม่แผงฤทธิ์แล้วนะครับ
Who needs a real doctor when you got my machines and their scary needles?
ตะกี้โล่มัน drop นะแต่ไม่ได้เก็บมา ขาย ตะกี้ชิวมันตกอะใช่ไหม ใช่ฮะใช่ เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้ โหดเหรอโหดเหรอ
Crimson Lance. They hired bandits to stop all road traffic, then killed them rather than pay up.
คิมสันแลนด์
As a business strategy, murdering their employees will see diminishing returns.
โอ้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 ไม่ไหวว่ะ โอ้ใครยิงวะ อ่านไง เฮ้ยตายอยู่โอ้โห นั่นไง ชุดเกาะเหล็กเห รอ
Give me something else to kill.
ชุดเกาะเหล็กแพ้กด นี่อะไรอะ ระเบิดเด้งดึง โล่กันพิษโอ้โห อันนี้ ปืนหาแล้ววะ โอ้ยโอ้ย ตุ๋ยเอา ใครยิงกู กูยิงใคร สัตว์ ตาย มันยังยิงเราโดน กูก็ยิงมึงโดนเหมือนกัน เหนือฟ้ายังมีฟ้าไอ้สัตว์ ภาระว่าแต่อันนี้ควันใช่ไหม ภารกิจพอดีเลยป่ะ ภารกิจอพาร์ตเมนต์เราอยู่เขตอพาร์ตเมนต์นะ ปั๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปิดไฟ แค่เนี้ย ข้ามก็ไม่ได้ ชึบ มันเหมือนแบบมันมีอะไรอยู่ตรงนู้นอ่ะ ความรู้สึกผมนะครับ เอ้า เรียบร้อย โดนหลอก แค่เก็บกระสุนนะ เก็บกับเก็บปืน อ้าว ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์เหรอ ไอเชี่ย rooftop หลังคาเฉยเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย รู้สึกว่าไออันนี้พอจะสู้ไหวอยู่นะ โอ้ ไม่ได้ว่ะ ถ้าไม่ใช่กฎนี้สู้ไม่ได้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงรีเลือดมา โอ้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 โห เหี้ยแม่งโหดไปไหนวะ ตาย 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 เออ สมพรปากไหม ไอสัตว์ ตะกี้ได้อะไรอ่ะ อันนี้หรือเปล่า โอ้ แต่ดีกว่าอันเก่าเยอะเลยนะ ลองเอามาเปรียบเทียบกับอันนี้นะครับ นี่ ความแม่นยำน้อยกว่า พลังโจมตีเยอะกว่า ยิงเร็วกว่า ลดแรงส่าย แรงถีบ บวกกระสุนอีก2นัด ทั้งๆที่แม่งถี่ขนาดนี้นะครับ แต่กระสุนมันน้อยอ่ะ มันก็ ผมรู้สึกว่ามันไม่ผ่านนะสำหรับผม โอ้ย ไปไหนต่อดี อ๋อ เราต้องดูจากควันครับ น่ะ ไป ไม่เปิดแมปเว้ย ไม่เปิดแมปครับ เฮ้ย ชึบ 48 แต่อย่างน้อยมันก็คือตัง โอ้โห แบนดิตนี้เรียบฮะ โดนกินเรียบเลยฮะ อารมณ์เหมือนดูการ์ตูนอยู่หรืออะไรสักอย่าง นั่นไง เชี่ยเอ้ยเปิดโปรอีกละ โอ้ ยิงแม่งแม่นยิงแม่นเกินอ่ะ ตาย ควันอยู่ตรงนู้นครับ ภารกิจของเราคือไปดับสัญญาณควัน ไหนๆก็ได้ปืนใหม่ละ ใช้ซะหน่อย นี่ ก็ถือว่าโอเค โอ้ตายซะงั้น แล้วมีใครไหม เฮ้ยนู่นนู่นนู่นยิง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  ไปหามีไหนว่ามองไม่เห็นเลยตายดีกว่านะครับ โอ้ยพ่ออ๋อมึงนี่เองมึงนี่เอง เฮ้ยมีฮิวด้วย มึงล้ำมึงล้ำเหรอมึงล้ำเหรอนั่นไงตายละ มึงล้ำเหรอมึงล้ำเหรอ อะไรอะ แมชชีนปืนโกนเบานะครับ นี่อะไรเอ่ย ผ่านไหมนิดหนึ่ง นี่อะไรเอ่ยโอ้3 นัดอีกแล้วนะ Burst Fire มีรูปกล่องสมบัติตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเลือดแปะอยู่ นะมันคือปริศนา แล้วเราก็ออกมาทำไมวะกลับเข้าไปข้างใน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตายซะไอเวนเรียบร้อย โล่ชาร์จเร็ว